เอาล่ะต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยดีกว่า รอบที่แล้วเนี่ยพี่โอเป็นแมงมุมใช่ไหมเป็นสไปเดอร์แมน แต่ว่าตอนนี้พี่โอกลายเป็นนาฬิกาเกาะทองมาแล้วนี่ในที่สุดพี่โอก็ได้ skin นี้มาบรอนี่ Q ไว้นี่โอ้กด Q นี่ หนาวเลย บอกได้เลยว่า ยังกับดีโอแบรนโดหยุดเวลาซะอย่างนั้นนี่กงจักรนาฬิกาเป็นไงล่ะ ไฮยะไม่ธรรมดา บอกเลยหยุดอีกทีหนึ่งเป่ง หวัดดีหลวงพ่อ หลวงพ่อมาแล้วนี่ อย่างนี้ก็สบายโกละ ศัตรูเหลือ7ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวนะ กดนิวเคลียร์ซะหน่อยดีกว่าทุกคนกำลังอยู่กับพี่โอใน Awake นะครับ นั่นแหละ จัดให้ หุยเดี๋ยวนะศัตรูเหลือ7เวลาเหลือ11เพราะคุณอย่าบอกนะว่าต้องเล่นใหม่ ไอ้บ้าโอ้โหเดี๋ยวนะสงสัยต้องเล่นใหม่แน่ๆเลยทุกคน ไม่ทันล่ะทันไหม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 ทันว่ะอ้าวเฮ้ยไม่ทันว่ะ เอาใหม่ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มใหม่กับเจ้านาฬิกาเกาะทอง ยังมีเวลาเหลืออยู่เพราะคุณ เอาไหมล่ะวันฐานมา ลุยกันใหม่แล้วกันตัวเอง เริ่มตั้งแต่คืนที่1เดี๋ยวพี่จะจัดให้นะน้องสาวบึ๊บบรึงหยุดเวลา นาฬิกาเกาะทองแล้วเอาแล้วเริ่มกันใหม่แล้วกัน ถือว่าเมื่อกี้ทีมเอาไม่เอาจริงนะฮะ ทีมเราถือว่า ยังอ่อนอยู่ ยังไม่เต็มสูบว่างั้นเถอะหยุดเวลา หยุดเป็นเป้านิ่งซะดีๆตัวเองนี่กงจักรสีทองมา เฮ้ยรู้สึกว่าเจ้าเกาะทองนี่มันจะ เจ้านาฬิกานี่มันจะค่อนข้างแบบ เขาเรียกไง cooldown เร็วนะเอาตรงๆมัน cooldown เร็วมากเลยทุกคน เมื่อกี้ถือว่าพลาดไป เพราะว่า มันไม่ทันจริงนะบอกเลยว่า คือจริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกสำหรับโหมด hard นะครับ แต่ว่ามันอึดไงประเด็นคือโคตรอึดเลยอ่ะ อีหยังวะ เดี๋ยวก่อนใจเย็นสาวน้อยบราบรา ไอ้ขันจะเล่นเข้าประชิดก็ไม่ได้ด้วยนะ เดี๋ยวนะหรือจะเอาปืนใหม่ดีปืนใหม่มันก็ไม่แจ่มไง แต่ไม่เป็นไร เราจะไปเรื่อยๆแหละ เกาะทอง ครั้งนี้น่าจะเดี๋ยวจะลองเล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน เข้าที่เวลาอำนวยนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้พี่โอหน่อยแล้วกันนะตัวเองคืนที่หนึ่งน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีมาเม้งซะสักทีหนึ่งเรียบร้อย ถือว่าฟาร์มยาวๆโอเคเฮ้ยมาแล้วเหรอไงหวัดดีตัวเอง ฟาร์มสิครับ รู้จักไหมไม่มีปัญหาโดไม่มีปัญหาอยู่แล้วเบงเดี๋ยวเม้งให้ดูเม้งให้ดูนี่เนี่ยเม้ง เม้งเสร็จปุ๊บก็แจกเหรียญนะ แจกนาฬิกาโรเล็กนี่สีทอง ไอ้เฮ้ยใจเย็นๆตัวเอง เฮ้ยโดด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 ช่วงนี้ หลบแบบดิจิตอลเฮ้ย เม้งสักทีหนึ่งเป็นไงล่ะ ฝั่งนี้เนี่ยเอาอยู่อยู่แล้วไม่มีปัญหา เฮ้ยเดี๋ยวสิตัวเอง ใจเย็นๆปึ๊บ ตรงนี้เอาอยู่แล้วเม้งสักทีดีไหมโอ้ยไม่เป็นปัญหาไม่เป็นปัญหา สบายสบายอยู่ เม้งอีกทีหนึ่งโอ้โหโคตรโหด ตอนนี้บอกตรงว่าหน้าที่ของพี่คือเก็บ UFO โอเค มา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 เก็บ UFO เก็บ UFO โอเคเม้งเม้งแล้วก็ปล่อยฮะมีคนเม้งให้ด้วย ถ้าเม้งหวัดดีทุกคน หวัดดีตัวเอง ฮึบเอาล่ะ โหปล่อยนิวเคลียร์กันบ้าเป็นว่าเล่นเลยตอนนี้เม้งก็เม้งด้วยตอนนี้ สงสารศัตรูเหมือนถูกแช่แข็งในห้องเย็น โอ้โหตอนนี้ แสนกว่า โอ้โห เอาล่ะครับปล่อยกงจักรไปนี่ กงจักรนาฬิกาโรเล็กยิงหัวเหน่งนั่นดีกว่าเม้งสักทีหนึ่งหยุดอยู่นั่นแหละตัวเองไม่ต้องมาตรงนี้ โดนเข้าไป110 damage ถือว่าใช้ได้ cooldown เร็วนะครับตัวนี้ มาแจกไม่อั้นบอกเลยว่าเต็มเต็ม โดนคนเดียวรับไปเต็มเต็ม เอาล่ะคืนที่2ผ่านไป สบายบือสะดือโบมา เม้งสักทีหนึ่งอยู่ใกล้ๆแบบนี้โดนกันเป็นกลุ่มๆดีมากตาแก่คอยยิงไป แล้วพี่จะเม้งอีกทีหนึ่ง อุ๊ยโอ้ยเจ็บว่ะ แต่ไม่เป็นไรนิดหน่อยนิดหน่อย อยู่ใกล้ๆกลางอาณาเขต เอาละครับเอาเครื่องบินมาใช้ รับไปเต็มๆเลยเจ้า ขายาวเก้งก้างมาก เอาละ เอาละกลางอาณาเขต รับไปเต็มๆเจ้ากลุ่มนี้หวัดดีกลุ่ม2อุ้ยอึดว่ะ ไอ้เจ้าโมงนี่ไอ้ส้วมโมง อยากโดนไหมรับไปเต็มๆเลยตัวนี่อุ้ยมันกระจายว่ะ มันเสียดายที่มัน control ใน ulti ไม่ได้เม้งโอ้โห บอกได้เลยว่ารับจบ ไม่รู้กี่ศพละตัวเองมา บอกเลยว่าฟาร์มกระจุย คืนที่3ตอนนี้สบายมากจัดให้วัยสรุ่นเม้งบอกเลยอย่างนี้ เจ็บปวดอ่ะหวัดดีตาหนวด รับไปเต็มๆนี่จัดให้แบบพิเศษลูกชิ้น5ลูก เฮ้ยโดดไปไหนเนี่ยจะโดดอะไรล่ะส้วมหรือจิงโจ้ หวัดดีทุกคน ขอบคุณมาก ไอ้เจ้านี่ยังไม่ตายใช่ไหม หรือเหม็งหยุดอยู่ตรงนั้นแหละอ้าวมันทำอะไรไม่ได้อ่ะงั้นจัดไปเต็มๆแบบนี้โอ้มิวแทน เจ้ามิวแทนมันมาแล้ว นี่ไอ้ที่น่ากลัวคือส้วมอากาศยานรับไปสัก2ดอกล่วงเลยครับ ศัตรูเหลือ3ใช่ไหมหวัดดีตัวเองหยุดอยู่ตรงนั้นแหละ หยุดนี่คือการปล้น เดี๋ยวก่อนเวลาถมถืด79รับไปเลย รับไปแบบจุใจเต็มๆไม่ต้องเม้มเลยตอนนี้ จัดให้เรียบร้อยคืนที่4มาเลยดีกว่า เอาจริงๆนะ ถ้ามาสภาพนี้ไม่มั่นใจกลางอาณาเขตว่าจะไปรอดกับโหมด hard จนถึงคืนที่เท่าไหร่ยังไม่รู้แหละ แต่ว่าถ้ามีตัวเจ๋งๆมาเพิ่ม มีเพื่อนมีทีมที่ดีแล้วก็บอกได้เลยว่า ยาวๆไร้เทียมทานอ้าวหวัดดีมังกร เฮ้ยยังมี skin มังกรทองกันอยู่นะอ้าวล่ะครับเม้งอีกทีหนึ่ง พี่โอไม่มี skin มังกรทองแล้วสิตัวเอง มาตอนนี้ฟาร์มได้แสนกว่าละ โหดจัด ว้าวหวัดดีเก้งกลางไอ้ขาตะเกียบ โอ้ยยิงตัวเล็กหมดแล้วแหวงเม้งเรียบร้อยกลางอาณาเขต อารามสงซ้อนหมานเอ้ยคนละเรื่องเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะเป็นแบบ อะไรนะ มหาเวทผนึกมารใช่ไหม เฮ้ย ไอ้ยักษ์ ไอโอมาแล้วรู้จักโกโจต้องรู้จักโอโจด้วยบึงโอ้ย เอาละครับรอ สงสัยจะ มีหลาย part แหละ รอบนี้น่าจะมีหลาย part แหละดูทรงแล้ว อย่างที่บอกนะครับ คือคลิปมันจะไม่ดองได้ไงในเมื่อพี่โอเนี่ย คือคลิปหนึ่งมันอัด10นาทีไง10นาทีประมาณนี้หรือว่าอาจจะเกินหน่อยๆบวกลบ พยายามไม่อยากให้อัดเยอะไม่อยากให้อัดนานเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆจะดูกันนานแล้วมันไม่ดีอ่ะมันนานไปอ่ะเป็นว่า ประมาณนั้นเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเกินไป จริงๆอยากเล่นกับน้องๆนะแต่ว่า เวลามันไม่ค่อยตรงกันนี่สิอันนี้คือประเด็นนะตัวเองเอาล่ะ เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย ศัตรู204มาเลยดีกว่าอัดแน่นด้วยคุณภาพนี่ กงจักรโรเล็กอุ้ยตรงนั้นอีกเพียบเลยวะ เอ้ยอย่ามาทำลายเพื่อนฉัน ว้าเหลือเกินอุ้ยไอ้นี่ไดนาไมต์จะระเบิดตัวตายเหรอ ไอ้เจ้าส้วมพลีชีพ เอาล่ะครับ double นี่ความโหดคือ double นี่แหละความโหดของพี่โอเห็นไหมล่ะ ช่วงนี้ยาวๆจ้า ช่วงนี้บอกตรงนะว่าน้องๆหลายคนก็บอกว่าเอ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูเลย เพราะเปิดเทอมงานเยอะอะไรเงี้ย ไม่ต้องกังวลไปสาวน้อย พี่โอทำเรื่อยๆสบายๆไม่ได้ซีเรียสนะครับ บอกก่อนว่าพี่โอจริงๆก็ ปกติก็ทำงานอยู่แล้วล่ะ ก็ไม่ต้องห่วงหรอกว่าจะ มาคิดหาเงินหลักจากตรงนี้เนาะไม่ต้องซีเรียส น้องๆก็เรียนกันไปก่อน นะดูที่หลังได้ อยากทำให้มัน เป็นสังคมการเล่นเกมแบบที่ ทุกคนไม่เสียการเรียนด้วยนะเอาตรงๆนะ อยากให้ เล่นก็เล่นเต็มที่เรียนก็เรียนเต็มที่นะครับว่างๆก็มาดูกันไม่ซีเรียสเลยนะอะ ประมาณนี้ โอ้โหยิงกันยาวๆเลยวะ โอเค เราจะไปเรื่อยๆนะครับพี่โอน่าจะ เล่นน่าจะหลาย EP แล้วรอบนี้ดูทรงแล้วมาเรียบร้อย อยากจะเล่นไปให้สุดเหมือนกัน แต่โหมันใช้เวลานะและอย่างมันก็อึดด้วยดิประเด็นคือ บาบอ อันนี้ก็ skin นี้ใช้ได้แค่ประมาณ30นาทีนะครับเอาละ โอ้ตอนนี้ปึ้มปั๊มมากเพื่อนเราบึ้มปั๊มนี่ เดี๋ยวลืมเรียกของมาเรียกรถมาบ้างก็ได้อะ เอาภาคพื้นดินมาบ้าง ปุ๊บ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 ตายซะเถอะแกไอ้โม่งหยุดซะ หยุดซะ บอกแล้วหลวงพี่ตีระฆัง ดังเหง่งหย่างยิงจ่อหน้านี่แน่ นี่มันส้วมน้องนายปะเนี่ย นายเชื่อมใจ ส้วมน้องนายก็ได้ ไม่โดนหรอกของตรงช่องเล็กแบบนี้ไม่โดนหรอกอ่ะ คืนที่6แล้วตัวเองจะกระโดดอะไรล่ะ เบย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  เดี๋ยวเมื่อกี้ติดใจส้วมน้องไหนเชื่อมจิต เฮ้ยอ้าว นี่นะ แกล่วงลงมาซะ มาเฮ้ยโดดปุ๊บแหมไอ้เจ้านี่อะไรเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยบรึงฮ่าฮ่า อยู่เป็นเป้านิ่งให้พี่เถอะน้อง ว้า โอเค คืนที่7แล้วทุกคนฮ่าฮ่าฮ่า ถือว่างานดีวุ่นวายพอสมควรเฮ้ย อะไรกันมันเนี่ย เดี๋ยวก่อนเหม่งซะอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ได้อยู่ตรงพื้น ก็โดนได้เอาก็หยุดได้วะ มา เอาให้เต็มหูไหมเลยส้วมไหมบรัช รับจบนี่ กระสุนวงจักรโรเล็ก บงโหกลางอาณาเขต เรียบร้อยไหมล่ะตัวเองเฮ้ยมันเล่นอะไรกันเนี่ยไอ้เจ้านี่เดี๋ยวจะตายเอา แกถืออะไรวะเนี่ย ค้อนไอพ่นหรือไง สงสัยดูทรงแล้วคงจะไม่ดีเม่งกลางอาณาเขต นี่แกมาทุบอะไรเนี่ย เดี๋ยวแกก็ตายหรอกอยู่กันนะเนี่ยโดนยิงเต็มๆหน้าแงเลย เดี๋ยวต้องตะชุหายไปละ เอาละ ทุกคนตอนนี้ขึ้นที่7แล้ว สมควรแก่เวลาเดี๋ยวมันจะนานเกินเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ว่าตัดคลิปตรงนี้ไว้ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า และนี่คือล่าสุดนะต้องบอกว่า พี่โอจะรีบลงให้เร็วแล้วกันไม่อยากดองคลิปนะครับแต่ว่าจะลงเป็น EP ไปเรื่อยๆเนาะ เอาล่ะใครว่างก็ดูแล้วกันใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะครับบอกก่อนเลยโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้พี่โอด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนละสวัสดีครับ